สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handcraft Village จะมาแนะนำการจัดช่อดอกไม้โดยใช้ burlap นะคะ วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ก็คือ burlap โฟมที่ใช้จะเป็นขนาด2 x 2 x 12 นะคะ กระดาษคราฟลายภาษาอังกฤษเราจะใช้อยู่ที่ 2 แผ่นนะคะ กระดาษไขสีขาวขุ่นเราจะใช้ 2 แผ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ กาวลาเท็กซ์ สกอตเทป ดอกไม้ที่เราจะจัดนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจัดดอกไม้ก่อนนะคะ ดอกไม้เราจะตัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะทำลิลลี่กุหลาบแล้วก็ดอกแซมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโบตันนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดโบตันก่อนนะคะ ทุกครั้งเราต้องจุ่มกาวลาเท็กซ์ก่อนนะคะ เพราะเวลาแห้งเขาจะได้แน่น ตอนนี้เราจัดได้ดอกไม้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำช่อนะคะ เราจัดดอกไม้เสร็จแล้ว เราก็จะมาห่อช่อต่อนะคะ เราก็จะตัด burlap เนี่ย ชิ้นละ 12 นิ้ว 1 ชิ้นนะคะ ชิ้นละ 8 นิ้ว 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นละ 7 นิ้ว 3 ชิ้นนะคะ ตัว 7 นิ้วเราจะมาม้วนให้เป็นแบบนี้นะคะ ม้วนกลมๆ แล้วเราก็พับครึ่ง แบบนี้ แล้วเราก็จะบีบเขาแบบนี้ แค่นี้นะคะ ต่อมากระดาษไขเราจะพับครึ่ง แล้วก็ตัดเป็น2ชิ้นนะคะ เราจะได้แบบนี้4แผ่นนะคะ แล้วเราจะมาพับให้เป็นทรงนี้นะคะ 3แผ่น อันนี้โดยที่เราก็จะพับมาแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ติดสกอตเทป อีกชิ้นหนึ่งเราก็จะตัดแบบนี้ แล้วเราก็ติดสกอตเทปเหมือนกัน เราจะทำแบบนี้3ชิ้นนะคะ ส่วนกระดาษคราฟเราก็จะตัดครึ่งเหมือนกันนะคะ กระดาษคราฟจะตัดครึ่งแบบนี้ พอเราพับแบบนี้เสร็จ เราก็จะติดสกอตเทป แล้วเราก็เอาอีกชิ้นหนึ่ง เอาอีกแบบหนึ่งมา แบบนี้ ทำ3ชิ้นเหมือนกันนะคะ เราก็เอาชิ้นใหญ่ ที่เราตัดครั้งแรก 12 นิ้ว วางไว้นะคะ แล้วเราก็ให้เขาเหลือประมาณนี้ เสร็จแล้วเราพับแบบนี้นะคะ แล้วเราเอาไม้เสียบลูกชิ้น เสียบไว้นะคะ ค้ำเขาไว้ค่ะ แล้วเราเอาไม้เสียบลูกชิ้นค้ำตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดสกอตเทปด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอาอันใสก่อนนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทป สองข้างนะคะ เราดูให้เขาเท่าๆกันสองข้าง แล้วก็ติดสกอตเทป และอันนี้ที่เราทำตอนแรกนะคะ เราก็จะมา ลองไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอากระดาษหนังสือพิมพ์ ทำไปด้านหลังนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดติดต่อได้ในร้าน Handcraft Village นะคะ เข้าใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ อีกชิ้นหนึ่งเราแปะไปข้างหลังเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเอาชิ้น8นิ้วนะคะไว้ด้านหลัง ให้สูงหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็จะทำแบบนี้สองข้างให้เท่ากันนะคะมัดให้แน่นแล้วก็ติดสกอตเทปยาวๆ แล้วที่ชิ้น7นิ้วเราก็ให้เตี้ยลงมานิดนึง อันนี้เราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเหลือเรา ตกแต่ง วันนี้กระดาษที่เราเหลือ เราก็จะเอามา ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะได้ช่อเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะผูกริบบิ้นตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้40มิลนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ช่อเราใหญ่เราจะทำดอกไม้ทำริบบิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วเราจะใช้ ที่เป็นคอนเกตแบบนี้นะคะ ถ้าคอนเกตเป็นแบบนี้เราต้อง เอาอันนี้ด้านนี้ออกนะคะ ริบบิ้นเราอันนี้ใช้22มิลนะคะตัวนี้40มิลนะคะแล้วก็ใช้ริบบิ้นลวดผูกเอา แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะดอกไม้ช่อรับปริญญา ขอบคุณนะคะถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ